คลิปนี้ขออนุญาตท่านผู้ชมพาชมเครื่องรางของสำนักอาสมบารมีพ่อแก่อีกชิ้นหนึ่ง นั่นก็คือประคำคอ ประคำคอที่ทำจากหินเขี้ยวหนุมาน หินเขี้ยวหนุมานนี้ครูบาอาจารย์ตั้งแต่สมัยโบราณเชื่อถือกันว่ามีอานุภาพศักดิ์สิทธิ์ในตัว เน้นทางเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์โชคลาภความอุดมสมบูรณ์ ถ้าใครมีหินเขี้ยวหนุมานลักษณะนี้บูชาไว้กับบ้านนะจะดลบันดาลทรัพย์ลาภเงินทองและป้องกันสิ่งชั่วร้ายนานาบรรดาคุณไสยมนต์ดำต่างๆนะไม่สามารถเข้ามาในรัศมีแห่งเขี้ยวหนุมานนี้ได้ <coughs> อาสมบารมีพ่อแก่จึงได้นำหินเขี้ยวหนุมานนี้มาสร้างเป็นเครื่องรางและโดยเฉพาะทำเป็นประคำคอ ขนาดประมาณ สิบมิลลิเมตรนะสิบมิลลิเมตรหรือหนึ่งเซน กำลังพอดีไม่ใหญ่เกินไม่เล็กเกินนะ มีอานุภาพศักดิ์สิทธิ์ในตัวและยังมองล้ำเลอค่าและโดยเฉพาะหินเขี้ยวหนุมานนี้เชื่อกันว่า เสริมสมาธิจิตได้ดีมากท่านใดที่ชอบนั่งสมาธิแล้วจิตไม่ค่อยเป็นสมาธิ ให้เอาประคำหินเขี้ยวหนุมานนี้นะ ใส่คอไว้ขณะนั่งสมาธิหรือเราจะวางไว้ที่มือเราก็ได้ ใช้ภาวนาการนับก็ได้แล้วแต่เราจะสะดวกจะเสริมสมาธิจิตได้ดีมากพกพาติดตัวไว้เสมอเสมอก็จะป้องกันผองภัยอันตรายต่างนานาและยังเสริมเสน่ห์เสริมโชคเสริมลาภการเงินทองลื่นไหลอันนี้เป็นความเชื่อเพราะความเชื่อเรื่องพลังของหินสีต่างๆนี้ เชื่อกันมาเป็นพันๆปีนะไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องงมงายมนุษยชาติตั้งแต่ดึกดำบรรพ์นับพันพันปีโน้น เครื่องประดับร่างกายจะใช้หินสีทั้งสิ้นนะและเชื่อกันว่าหินสีแต่ละอย่างมีพลังหรือว่ามีอานุภาพแต่ละอย่างละอย่างไป แม้กระทั่งหินเขี้ยวหนุมานนี้ก็เช่นกันโบราณอาจารย์มักนำเอาหินเขี้ยวหนุมานนี้มาตำเป็นผงแล้วผสมกับชนวนมวลสารว่านยา <coughs> แร่ธาตุศักดิ์สิทธิ์ต่างๆสร้างเป็นเครื่องรางวัตถุมงคลและพระผงต่างๆทำให้หินเขี้ยวหนุมานนี้เป็นที่นิยมและเชื่อถือกันมายาวนานว่ามีอานุภาพศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริง
ท่านอาจารย์คมลงน้ำหน้าทองทุกวันไหนครับอาจารย์
จันทร์พุธพฤหัสศุกร์ ลงณฉัพพรรณรังสีหรือว่าณหน้าทอง
ครับ
ลงสาริกาลิ้นทองลงฝ่ามือทองโภคทรัพย์ ที่สำนักจะลงสามอย่าง นะ แล้วแต่ใครจะลงอะไรหรือจะลงครบสูตรทั้งสามอย่างก็แล้วแต่
ลูกศิษย์ของอาจารย์เมื่อกี้ที่มาเนี่ยฮะอาจารย์เป็นคนหน้าตาดีนะผมถามนิดนึง
อ่าเขาก็หน้าตาดี
ผมถามนิดนึงครับคนหน้าตาสวยแล้วทำไมจึงต้องมาลงหน้าหน้าทองครับท่านอาจารย์
ถือว่าเป็นความเชื่อของของแต่ละบุคคลก็แล้วกันนะ นะเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคล แล้วก็ อาอาจจะลงเพื่อสร้างความมั่นใจก็ได้นะ ไอ้เรื่องความศักดิ์สิทธิ์เรื่องอะไรนะ เขาก็อาจจะมีความเชื่ออยู่บ้างแต่จะเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์หรือไม่ก็อีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
แต่ที่แน่ๆก็คือลงแล้วเกิดมีความมั่นใจเพิ่มขึ้น